นี่นะครับคือผลงานของเอาซอร์สที่ดูแลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะเมื่อประมาณเก้าโมงสิบโมงนะฮะ มาตัดไฟนะครับพอมาตัดไฟเสร็จแล้ว นะครับ อ่าเราจ่ายค่าไฟไป สี่หมื่นกว่าบาทนะฮะแต่การตัดไฟเนี่ย อ่าคือ ลุงไม่ได้อยู่ร้านลุงไม่ได้อยู่ร้านนะครับแล้วทีนี้เนี่ย นะฮะก็มาตัดไฟการตัดไฟก็คือเอ้ยเดินไปบอกนิดนึงลุงจะตัดไฟนะหรือป้าจะตัดไฟไปจ่ายก่อนได้ไหมครับห้านาทีสิบนาทีผมจะยังไม่ตัดแต่นี่แม่งตัดเลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่การไฟฟ้าแต่เป็นเอาท์ซอร์สที่ รับหน้าที่จากการไฟฟ้าการไฟฟ้าจ้างเอาท์ซอร์สเข้ามาเพื่อที่จะมาทำการตัดไฟต่อไฟดูผลงานครับเห็นไหมฮะ มันตัดไฟไปแล้ว นะฮะมันตัดไฟไปแล้วทีนี้เนี่ย มันนะฮะ จะมาจ้ำไฟเข้าเพื่อที่จะต่อไฟคือจ่ายเงินละ นะฮะจ่ายเงินละ แล้วมันก็จะ อ่า มาต่อไฟแล้วมันจ้ำเข้าไปจ้ำสี่รอบรอบแรกไฟระเบิด แตกแบบไฟแบบลุกเลย รอบสองมันก็ยังจ้ำเข้าไปอีกรอบสามมันก็ยังจ้ำเข้าไปอีก นะฮะ รอบที่สี่ มันจ้ำแล้วมันค่อยบอกว่าอ่าไปเอาคัทเอาท์ลงหน่อยไปปิดสวิตช์หน่อย นะฮะ จนเราไปปิดสวิตช์แล้วมันค่อยมาจ้ำขนาดแบบนี้มันยังจ้ำเห็นไหมฮะสุดท้ายผมต้องให้ไฟฟ้ามาเปลี่ยนหม้อใหม่นี่ครับมาดูครับ เห็นไหมฮะ ผมต้องให้ไฟฟ้ามาเปลี่ยนตัวใหม่เพื่ออะไรอันตรายไหมครับแบบนี้ นะฮะ ถ้าสมมุติไฟไหม้ขึ้นมาหรือไฟดับขึ้นมา เอาซอสมันรับผิดชอบได้ไหมฝากถึงการไฟฟ้านะครับว่าการที่จะจ้างเอาซอสเข้ามาดูแลเนี่ย คัดสรรนิดนึงนะเอาไอ้พวกที่มาตัดไฟมาต่อไฟเนี่ยให้มันมีความรู้หน่อย นะฮะมันมีใบประกาศไหมนะมีใบ certificate ทุกอย่างทั้งหมดน่ะ ไอสัตว์ไม่ใช่ว่าเป็นคนต่อไฟ จับพลัดจับผลูมาทำ แล้วก็เอามาทำมันไม่ได้ นะครับ ดูผลงานนะ อ่ะเรื่องนี้นะครับการไฟฟ้าเรียกผมเข้าไปประชุมหน่อย นะแล้วเอาเอาซอสนะเข้าไปด้วย นะ ผมถ่ายรูปไว้หมดมีคลิปวิดีโอกล้องวงจร นะ อ่าแล้วเอาใบ ใบ certificate ของคนที่มาตัดไฟอ่ะ เอามาให้ดูหน่อย ว่ามันมีความรู้ไหมมันมาทำไฟเนี่ย นะความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหน อย่าให้ต้องพูดเยอะ นะครับสวัสดีดู